ตอนนี้ก็ วังสะพุงเลี้ยวขวาแล้วพี่น้องเลย มันนี่
หนาวลมเก่า
เลี้ยวซ้ายหล่มเก่า
หนาวกลับคืน
ไปอำเภอน้ำหนาวขึ้น ไปอุทยานน้ำหนาวกับเลี้ยวซ้ายก็ได้ เนาะ เส้นทางที่เราใส่เริ่มต้นก็คือ2016
หยังนี่ ไปคำหวาน คือขึ้นราหลายแต่บุ
เห็นได้หลายหน่วยแต่
กิน เออกินที่แรกโอเคบัดต่อมาเนี่ยขึ้นรา
ก็เลือกเองเลย
อ๋อเราบ่สามารถที่สิเห็นดอก
เอาเส้นทางก็สิประมาณนี้พี่น้องเบิ่งเอา2016
สมัยบ่ทางหนึ่งเข้มทางหนึ่งจาง
ปรับปรุงเพิ่มปรับปรุงเส้นทาง ปาผุ ปาผุ ถนนนี่มันเก่าแล้ว กาแฟวะ
หรือร้านกาแฟเดี๋ยวนี้
เรามาทำบ่
ทางนี้เขาเจ้าคือบ่จึงหง
เนี่ย
อีหลีเดะคือทางบ้านเหนือทางพู้นน่ะ
ชีวิตคือการเดินทางการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิต บ่ได้ทางโค้งนี้นะโอ้ยเคยเห็นอยู่หัวมือ งอไป งอดีเด้พี่น้อง บ่งอเด้ งอคักเลย
เอาแม่นหลายๆที่ฝนตกลงมาเที่ยหนึ่งแล้ว สิแบบ แรงแหน่จักหน่อยนี่คือยามตื่นยามเช้าจั่งมีแต่โคกๆเนาะ ดอกยามงาม
ไปซื้อมะขามบ่
แวะ
หึ
แวะก็แวะ
ร้านกาแฟบ่นี่
ซื้อโลด
ในนั่งกินร้านกาแฟได้แบบ โรงเตี๊ยม ใบเขียวแสดงว่าฝนตกรอบหนึ่ง
ซื้อกาแฟ
กาแฟโอ้โค้งอยู่ดิอันนี้ก็ได้ พู้นน่ะ สิบอกให้แซงก็เอาเว้ยแซง บางเที่ยบอกแซงไปนั่นแล่นผู้มา
เดี๋ยว
สิว่าบ่บอกกัน
นี่ไงชากาแฟ
ได้ไหม กินชา บ่หวาน
อยู่กับปากเราดอกก็บอกเขาเจ้า บ่เอาหวาน
บ่หวานก็บ่นัว
บ่หั้นคือว่าร้านเขาเป็นตาหวาน
ไปก็ไปเรื่อยๆบัดนี้โล่ง
อืม
เป็นทางให้แล้ว
สองข้างทาง
มันแก่มะขามหวานบ่เนี่ย
โอ้ย
แม่นหนีมีแต่กระสอบ กระสอบมะขามหวาน
มาก
ป่าไม้ก็สิแห้งๆแล้งๆส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเป็นเขียวเป็นบางหม้องใบไม้ก็ได้
ภูหลวง 40 กว่าโลอยู่ภูหลวง อ้าวมื้อแลงฮอดบ้านบ่วะ
คำว่าอะไรวะ
บ่อยากได้คำหวานอยากได้บักม่วงสุก
ข้าวโพดโอ้ยเยอะเฮ้ยข้าวโพด รถหกล้อ โอ้ยทาง หลุมบ่จันหลาย
มาแล้วมาแล้ว
ช่วงบ่มีบ้านคนบ่มีป่าหมากขาม แสดงว่าเป็นป่าสงวน
มีผู้ใดจับจองได้
แยกให้บ่เป็นป่าที่สมบูรณ์นะ ขนาดมีหม้องจอดนี่ยังร้านอาหารไปบ่รอดนะ มีหม้องจอดรถเนี่ย
ทางสุด
หึ
ถนนลอยฟ้าทางสุด
หากเอามะขามซุมนี่มาเก็บอยู่ตอนนั้นเต็มต้นอยู่เลย
อาจสิเป็นบ่พร้อมกันก็ได้
แก่บ่พร้อมกันติ
อืม
แต่เหมาสวนไว้แล้ว ไปซื้อเจ้าเฮาซื้อปีกายนี่ เคี่ยนฮอดคอกินนะห่าลางคน หวานโพดบ่ คือจั่งใด ผ่าเคี่ยนคอกินนะ
แม่น คือเขาเจ้าเอาปลอกคอใส่นอนมานำรถแหม
เจ้
จอดแล้วหมอนคอ
เลยบ่ออก
แม่น จะเอาออก มันได้ที่แล้ว หมอนใส่คอ
ว่ามันมะขามหวานโพด พันคอกิน โพดแต่ซั่นเด้
ภูเขามันมาสูงเด้อ
เนี่ย ร้านเขาซื้อปีกายให้เพิ่นเอาหม่องนี้ล่ะ มีเฮือนอยู่หลัง
คือจำบ่ได้
แม่น บ้านอยู่นี่
เจ้าคือบ่ขายมื้อ
หึ
เจ้าคือบ่ขายมื้อนี้
เย้ ขายในมะขามหวาน ไป นี่มะขามหวานสีทอง สีนั่นสีนี่